ทีเล็ก
มันจะมืดหรือมันจะสว่าง
มันก็จะ มันมืดสว่างใช่ไหม
จะมืดหรือสว่างคะในโรงหนังอ่ะไหนลองคิดสิ
มืด มืด
มันมืดเหรอมันจะเสียงดังไหมคะ
ไม่อ๋อก็คือว่าหนูเคยเห็นในการ์ตูนนะโรงหนัง
เออโรงหนังซีนีมามันเป็นยังไง
ใน โรงหนังที่เป็นการ์ตูนนะหนูเห็นว่ามันมืดมืด
มันมืดมืดเสียงมันดังไหมคะ เสียงมันดังไหม
อะไรเหรอ
เสียงในโรงหนังมันดังไหมคะ หรือมันเหมือนบ้านตอนที่เราดูทีวีเปิดทีวีที่บ้านอย่างนั้นปะหรือว่ามันเสียงมันจะดังกว่านั้น ไหนลองคิดที่ต่างๆเคยเข้าโรงหนังแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟังสิ
มันก็จะดูเหมือนในทีวี มันก็ต
คุณเอา
เย็นไหม
คุณเอาอะไร
่าง
เย็นหรือเปล่า
ฮะ
ๆมันเย็นมากเลยไม่เป็นไรถ้าเราอยากเป็นเอลซ่าเรา
อะไรนะ ไม่คุณนะ
ไม่ถ้าเราอยากเป็นเอลซ่าต้องทนความเย็นไว้ไม่เอลซ่ามาอยู่ในโลกนะนี่เชื่อคุยกับนางตังก่อนโอเค
นี่ สั่งวิธีมากินด้วยกัน
นี่
เราจะมาต่อ
เราอยากเป็นเอลซ่าเรามี
เดี๋ยววันนี้เรามาดูจูราสสิกนะคะไม่ใช่เอลซ่า
เฮ้ยมาแล้วของฉัน
เย็นนะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะต่าง
ตื่นเต้นค่ะ
ๆดูเรื่องอะไรนะคะ
จูราสสิคเวิลด์ว้าวจูราสสิคเวิลด์ค่ะเรียกหนูวัดได้นะคะแล้วนี้เป็นแม่หมูบอลลูนไป
โอเค ไปเลยนำไปเลย ไม่รู้ นู่น
เป็นไหม
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูหนังเสร็จแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ ดูหนังครั้งแรก รู้สึกไงบ้างคะ ชม ตอบก่อนเร็ว ชมชม ชม
ก็คือว่า
หนังจบไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตอนไหนเป็นยังไงบ้างดูหนังอ่ะ
มืดมากและบางครั้งก็ดังมาก
อืม
ดังยังเป็นเสียงหนังนะทุกคน
สนุกไหม สนุก
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหมวันหลังมาดูอีกไหมคะ
ดูสิดูทุกวันเลย
แล้ว แล้วดูหนังเขาห้ามทำอะไรบ้างเวลาอยู่ในโรงหนังห้ามดังแล้วชมพูดังไหม
ดัง ไม่
ว้าวโอเค
เพราะว่า ตอนอัดคลิปเสียงบางครั้งอาจจะเบานะคะแบบนี้ค่ะ
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ